สวัสดีครับพี่น้องครับ พวกเราเบาหนูกับอิสานบ้านหนองหวายคือเก่าครับ พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดเหล้า หาปลาแดงกัน ใส่เหยื่อกุ้งครับพี่น้องครับ แล้วพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการ หาเหยื่อกันก่อน ไปครับ กุ้งกระดักเอาอยู่นี่แหละครับ อ่ะมาเบิ่งครับเฮาก่อนอื่นเฮามาเอาเหยื่อกันก่อน ดักรอบแล้วครับ เหยื่อก็เอาปลาแดกแล้วครับ ง่ายๆ โอ้ ใส่กระตานะครับพี่น้องครับกุ้งเวลาเฮาไปใส่เบ็ดอย่าไปใส่ขู่นะครับ ใส่ขู่ตายหลายครับตายหลายกว่าเหลือนะ ใส่กระตามันสิเหลือหลายกว่าตายนะครับ เหยื่อบ่เหลือเนื้อเลยนะ <laughs> ปลาแดกบ่เหลือเนื้อเหลือแต่กลาง ฮะ หลังนึงกะ ได้หลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวบ่ทันใส่ครับเดี๋ยวไปเสียบเงียก่อนมันสิค่ำครับ ไปเบิ่งเอาอีกหลังนึงครับ หลังแรกก็ได้ประมาณ30โต ไปเบิ่งอีกหลังนึงกุ้งแม่น้ำป่าสักนี่ เป็นกุ้งหมูใหญ่นะครับเป็นกุ้งฝอยแหละแต่มันโตใหญ่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดกุ้งเต้นบ่ได้ ไปทอดใส่แป้งได้อยู่ อ่ะมาเบิ่งอีกหลังนึงครับ เป็นร้อยๆนะ <laughs> บ่ได้ปักหลักลัดไว้นะพี่น้อง เลยเป็นร้อยๆแต่ก็ถืออยู่คือเก่าครับ พอได้เสียบเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราสิเอาซ้ำนี่ก่อนไปเสียบกันเอาซ้ำนี่ก่อน เอาขึ้นหลายมันก็ตาย บ่ทันเสียบก็ตาย ก่อน <coughs> โอเค ภารกิจหลายหลายพี่น้องครับ หลายจนบ่มีเวลามาถ่ายคลิป <laughs> โอ้ คนมันหน่อยเนาะในเฮือนเนาะ มีคนหน่อยก็เลยเป็นยากๆไปนะครับผู้นึงไปซอยงานอีกผู้นึงก็ต้องอยู่บ้านนะครับ ก็เลยยากไปเบิดทุกอย่างทุกแนวเลยบ่ได้ไปไสมาไส ผมก็แล้วครับ แต่ว่าบ่ทันแล้วดี อีก 2-3 มื้อก็มีอีก <laughs> โอ้ ช่วงนี้บ่ได้พาพี่น้องไปหาอยากหากินทั้งใดเลย วุ่นวายอยู่กับ งานบุญนะครับงานบุญงาน นั่นละครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ น้ำมันลดลงจากต้นไม้แล้วนะครับจากภูมิไม้บ่มี เริ่มสิบ่มีใบไม้จุ่มน้ำแล้วนะ เป็นจังหวะนี่ผมว่า ตุ่มน่าจะเริ่มทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเสิร์ฟเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมสิใส่ตุ่มปลาตะเพียน ในข้าเจ้าเบิ่งจัก คลิป <laughs> ก็อยากรู้คือกันว่าแม่น้ำป่าสักนี่ ตุ่มสิใส่งานได้บ่นะครับ แต่ว่าน้ำเลิกอัศจรรย์นะครับอยู่เนี่ยตอนเนี้ยนะ มุดบ่ฮอดครับ เลิกแห้ง แล้วมันก็ยังอมปลาใหม่อยู่แต่ว่า เริ่มสิน้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมสิลองใส่ตุ่มให้เบิ่ง การใส่เหยื่อ กุ้งนี่นะครับ พี่น้องจะเสียบตะเวนนะครับ <laughs> เสียบค่ำๆนะครับ ค่ำได้เท่าใดทั้งดีครับ กลางคืนทั้งดี อันนี้ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวก็โอเคนะเสียบได้นะครับ เสียบของปลาซิว <laughs> เสียบจังได เสียบกุ้งเขาเสียบจังไดครับมาเบิ่ง มีกาบยาวๆสิ ก็เอาออกซะนะครับ บ่เป็นหยังดอกเอาออกซะ เสียบจังไดมันจังสิบ่ตายนะ แสงหน่อยโอ้ เสียบตรงแก้มนะครับ ที่มันแข็งๆรอบๆแข็งๆทั้งหัวมันนะครับ บ่ต้องเสียบเข้าไปข้างในนะเสียบแต่ข้างนอก นี่ครับ เห็นบ่ เสียบแค่นี้นะครับ ขอไปเลือกอีกจังไรก็ได้นะครับ นี่ เสียบแบบนี้ ไม่ต้องไปเสียบถึงเนื้อมันนะ มันจะตาย <laughs> ไปครับเรื่อยๆครับ เชือกนี่ขึงขามแม่น้ำนะครับ ขึงขามแม่น้ำแล้วเอาหินท่วงตรงกลางนะ ท่วงลงสีลึกๆนะครับ เกือบฮอดพื้นละ ส่วนปลาเนี่ยมันสิกินทั้งขอบนะครับบ่ได้กินตรงกลางหรอก กินอยู่ขอบสองข้างของแม่น้ำนะครับ ตรงกลางก็มีบ้างแต่ก็โดนๆเทื่อนะครับ ส่วนมากสิกินข้างขอบ โอ้เชือกขาดเลยว่ะ โอเค พี่น้องครับ พอดูอย่างนี้ว่า ชาวบ้านเพิ่นลงมาใส่ด่างแล้วนะครับ <laughs> แสดงว่าปลาตะเพียนเริ่มถือ มนุษย์ก็ใส่ไว้คือกัน กลางว่างเลยครับ บ่ได้มายาม จักมือสองมือ <laughs> เป็นแนวใด บ่ได้มาสองมือโอ้ ไปเบิ่งกันว่าสิได้ปลาตะเพียนไปปิ้งบ่ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้บอนุใส่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องไปเบิ่งดัง ใส่ไว้สองมือบ่ได้ยาม <laughs> สิเป็นจังใด ครับอยู่ข้างฝั่งอัน ชาวบ้านเพิ่นมาใส่ กุ้งนะครับ เพิ่นดักกุ้งไปขายครับ แต่ว่า ผมบ่ได้ดัก เพราะว่าผมบ่ค่อยมักหากุ้ง <laughs> ผมดักแค่อันใส่เบ็ดนะครับ ผมว่าใส่กุ้งแล้วมันจะได้ดอก มีแต่เรื่องบ่ค่อยดีเข้ามานะครับผมเลยบ่ค่อยหากุ้ง มันเหมือนมีอิหยัง เสียบแทงอยู่บ่เซา <laughs> นั่นแหละผมเลยบ่ค่อยมักหากุ้งนะครับ ผมเลยหาแต่ปลา ปลาก็มีบ้างเรื่องหมู่นี้ครับแต่ว่ากุ้งน่ะหนัก ตามความเชื่อผมนะ ไปครับเบิ่งด่างกันครับ แม่พี่น้อง <laughs> 10 เส้นครับ อย่างน้อยถือมุนอุยปุยครับ ว้าว <laughs> โอ้ เดี๋ยวเบิ่งห้อยหลุดออกไปครับ โอ้บ่ได้มายามมือเดียวเป็นหายเนาะ โอ้ขาดบ่ยางจังครับพี่น้อง เป็นปลาสวายไงสิฮึ เพิ่นว่ามีปลาสวายนะครับทีนี้มีปลาบึกนะครับ ปลาบิ๊กไวท์เพิ่นเอิ้นบิ๊กไวท์บ่แม่นปลาสวายโดยตรงบ่แม่นปลาบึกโดยตรง เขาเจ้าว่ามันเป็นลูกผสมว่าซั่นว่า มันสิแม่นบ่พี่น้อง โอ้ขาดดังจังครับ โอ้พุ่นนะ โอ้ยพันหันหลุนๆเลยครับ โอ้ขาดบ่หน่อย <laughs> คือเป็นปลาโด คือเป็นปลาโดใหญ่ โอ้ย บ่มามือเดียวก็เป็นไปทั่วเนาะ ไม่นี่ จำบักใหญ่เลย อุ้ย จังบ่อยู่เถอะ มาต่ำอีกดู โอ้ขาดบ่หน่อย ขาดบ่หน่อยครับ ขาดบักใหญ่เลย นี่เป็นปลาบึกใหญ่ โอ้ยเสียดายเด้บัด เบิ่งท่าทางสิบ่ได้กินดอกครับ <laughs> พี่น้องครับเจอสัตว์ใหญ่ครับ อยู่ให้บ่เนาะ สีเหลืองอุยหุยเลย โอ้รู้มาแต่บ่อใดเนาะ บ่น่าเลย ปลาท่อง ปลาท่องพี่น้อง <laughs> โอ้รู้มาแต่บ่อใดล่ะ เดี๋ยว พี่น้อง ปลาท่อง <laughs> โอ้ มาจากไหนล่ะเดี๋ยวเบิ่ง มันสิกล้ากินนะ <laughs> ตาย โอ้ย ว่าเป็นปลาอีดำเหรอ <laughs> พี่น้อง โอ้ย จะมันเป็นปลาอีดำเถอะ เป็นปลาอีดำนี่สิกินสนิทใจอยู่เด้พี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ สีทองเหลืองอุยหุยครับ <laughs> มาแต่บ่อใดเนาะพี่น้อง เลยครึ่งโลแล้วครับเกือบเป็นโลแล้วครับผมว่าหนักโอนโตนเลยไหม เฮ็ดหยังกินล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินครับ โอ้ยกล้ากินบ่เนาะบาดนี้ <laughs> เอาไปลองเบิ่งครับเพื่อมีพี่น้องเพิ่นสนใจ <laughs> ไปเสียเบ็ดต่อพี่น้องครับมาสิคำ ไปครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นช่วงต้นฤดู ที่เขาหาปลาแบบนี้นะครับ เป็นตัวแรก <laughs> เป็นตัวแรกของปีครับ ดึงนักๆอยู่ ปลายังครับ ปลาแดงแล้วครับ นี่คือการหาปลาแบบเลือกปลานะครับ นี่ครับ ปลาที่สิกินก็เป็นปลาแดงนะครับ ล้วนๆ ค่อนข้างสิล้วนๆนะครับ มีอีกบ่ข้างหน้า ผมซื้อว่ามีอีกตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งกันครับ เหยื่อนี่ใส่กุ้งนะครับ พวงลงให้ลึกๆเลยนะ ปลาสิกินอยู่สองข้างของแม่น้ำนะครับ ตรงฝั่งชันๆนะครับที่มันลกๆนะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ ไปเบิ่งกันครับสิใหญ่สิน้อยครับ สิบ่ค่อยมีปลาอื่นกินนะ จะเป็นปลาแดงล้วนๆนะครับ อาจจะมีปลาขาวบ้างนานๆที่นะครับ <coughs> นี่ ดูว่าพี่น้อง สวยๆครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ปากปลาแดงคมเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฮะน่าจะได้3โตนะครับ นี่ โตปลากระสิเป็นรุ่น งามกว่าเขาใส่ลูกปลาน้อยนึงนะครับ ก็สิรุ่นเดียวกันละเพราะว่าแม่เดียวกัน <laughs> นี่นะครับ3โต ครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ สำหรับ การพา พี่น้องมาเบิงวิธีการหาปลาแดงนะ กับช่วงท้ายๆของฤดูกาลใส่เบ็ดนะครับ <coughs> ผลงาน เสาร์ที่ บ่เร่งรีบนะครับ นี่ครับ ปลาแดงนะครับ เหยื่อกุ้งครับเหยื่อกุ้ง สวยๆครับ ปลาแดงตอนนี้ถ้ากินเบ็ดก็คือสวยอย่างสิแหละครับ สวยงามๆเลย ส่วนปลาตะเพียนนี่3ตัวนี่คือถือด่างนะครับ10 เส้นครับ ด่าง10 เส้น เอามาทดสอบเบิ่งนะครับช่วงหัวปี สิ work บ่ work นะครับ มื้อนี้ก็ได้ปลาไป ปิ้งแล้วครับ ครับพี่น้องครับ ก็ตามนั้นนะครับได้ ต้มหนึ่งกับ ปลาตะเพียน3ตัวครับพอได้ปิ้ง มันๆนะครับกับข้าวใหม่ ข้าวใหม่บ่ทันออกครับ <laughs> กำลังเหลืองเดี๋ยวเพิ่นก็เกี่ยวแล้ว แต่ว่าบ่าวนุบ่ได้ เฮ็ดนานะครับก็เลยบ่ค่อยอันนี้ ก็ซื้อข้าวเพิ่นกิน ไปขอปั่นข้าวในกระติบเพิ่นเอาข้าวใหม่ <laughs> ซื้อเอาก็ได้ครับบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่าวนุบ่มีนาเนาะ ครับบ่าวนุบ่มีนาเนาะครับเนาะ ก็ ต่างคนต่างเฮ็ดอาชีพของเจ้าของ บ่าวนุก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดนา ผมก็ซื้อข้าวเพิ่นกินเพิ่นก็มาซ่อมนำผมก็หมุนวนจังซี่แหละครับชีวิต คนเฮาเนาะ อ่ะครับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ครับ ก็ฝากพี่น้องกดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ผู้ติดตามบ่าวนุก็ ใกล้แล้วครับ <laughs> ใกล้สิครบพันแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สำหรับ พี่น้องที่เขามาเบิ่งแล้ว มักนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับขอบคุณหลายๆครับ พอนุผ่านไปแล้วผ่านพันซับไปแล้วนะครับ ก็สิเปลี่ยน ก็บ่ถึงกับเปลี่ยนหรอกครับก็คือพัฒนาช่อง ไป ปักหมุดใหม่นะครับ เพื่อเฮาสิไป เพื่อบ่าวนุสิได้ไปสูงกว่านี้ไปไกลกว่านี้นะครับ ก็สิพัฒนาอีกเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคำติชม ที่ผ่านคอมเมนต์เข้ามาบ่าวนุก็เบิ่งอยู่ครับเบิ่งสู่คอมเมนต์ล่ะครับ ก็ บางคอมเมนต์ก็เข้ามาบอกถึงการพัฒนาต่อไปสิไปแบบใดนะครับ บ่าวนุก็ คิดอยู่นะ ก็พยายามเฮ็ดนะครับ ครับหลังจากนี้ไปเฮาก็สิ ใส่ด่างนะครับใส่ด่างแล้วน้ำบกก็หว่านแห ก็ สิมีอีหยังใหม่ๆในช่องนะครับ ที่บ่าวนุ พยายามสิพัฒนาช่องให้มัน ให้มันมาตรฐานกว่านี้นะครับ สิมีหยังต่อไปพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ กดไลค์กดแชร์นำก็ดีคือเก่าล่ะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุเฮ็ดวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ